สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะส่องเลขเด็ดต้นตะเคียนยักษ์เจ้าแม่งามทองได้เลขสองตัวสามตัวเหลือเพียงอีกหกวันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมกันแล้วเชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าคนบันเทิงสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆและสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีเลขวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการขุดพบต้นตะเคียนขนาดใหญ่บริเวณพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านไร่ฝายอำเภอวังโป่งโดยใช้รถแบ็คโฮขุดลึกลงไปใต้ผิวดิน ห้าถึงหก เมตรพบเจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่สภาพสมบูรณ์ขนาดลำต้นเส้นรอบวงกว้าง สี่จุดแปด เมตรยาว ยี่สิบเจ็ดจุดแปด เมตรชาวบ้านต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่ทำการยกต้นตะเคียนขึ้นมาจากพื้นดินแต่ทำยังไงก็ยกไม่ขึ้นสุดท้ายต้องทำการตั้งขันห้าโดยการนำดอกไม้ธูปเทียนผลไม้เก้าอย่างน้ำแดงพวงมาลัยสีเหลืองมาเซ่นไหว้โดยมีร่างทรงได้ทำพิธีอัญเชิญต้นตะเคียนยักษ์จึงยอมขึ้นมาใช้เวลานานกว่าห้าชั่วโมงซึ่งร่างทรงก็ได้บอกว่าตะเคียนยักษ์ต้นดังกล่าวชื่อเจ้าแม่งามทองจากนั้นได้นำไปไว้ที่วัดไร่ฝายหมู่สิบเอ็ดซึ่งหลังจากชาวบ้านทราบข่าวต่างก็พากันไปขอโชคลาภพร้อมทั้งนำแป้งไปลูบหาเลขเด็ดหลังจากนำต้นตะเคียนมาไว้ที่วัดก็ได้มีร่างทรงมาทำพิธีตามความเชื่อโดยมีชาวบ้านมารอชมการเข้าทรงและร่วมฟ้อนรำนำเจ้าแม่ตะเคียนเข้าวัดโดยร่างทรงได้ชูกระดาษบอกตัวเลขโดยเฉพาะร่างทรงที่ทำพิธีก่อนจะนำเอาต้นตะเคียนขึ้นรถได้มีท่าทางเหมือนอาการองค์ลงได้ชูมือและทำท่าทางร่ายรำพร้อมกับเปล่งเสียงบอกตัวเลขสองสี่เก้าและสี่เจ็ด สองสี่เก้าและสี่เจ็ดอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืม